สวัสดีค่ะพี่ชมนะคะ วันนี้พี่ชมจะมาพาทุกคนไปเปิดโพสต์สาธารณะก่อนที่จะไปเปิดยอดผู้ติดตามบน Facebook ค่ะ ค่ะพี่ชมเคยสอนทุกคนเปิดยอดผู้ติดตามบน Facebook แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าบางคนอาจจะยังเปิดไม่ได้เพราะว่าบางคน ไม่มีคำว่าโพสต์สาธารณะ แล้ววันนี้พี่ชมจะมาพาทุกคนไปเปิดโพสต์สาธารณะกันก่อนที่เราจะไปเปิดยอดผู้ติดตามบน Facebook กันนะคะสำหรับใครที่Facebook ไม่มีคำว่าโพสต์สาธารณะก็สามารถเข้ามาดูที่คลิปนี้ได้เลยค่ะเราจะไปเปิดโพสต์สาธารณะกันก่อนแล้วค่อยไปเปิดยอดผู้ติดตามกันนะคะรับรองว่าดูคลิปนี้แล้วจะเปิดยอดผู้ติดตามบน Facebook ได้อย่างแน่นอนค่ะค่ะใครที่ยังเปิดไม่ได้ตามพี่ชมไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ค่ะถ้าเราจะเปิดโพสต์สาธารณะและจะเปิดยอดผู้ติดตามบน Facebook เราก็กดเข้าไปที่ Facebook ของเรากันเลยค่ะ นี่นะคะพอเข้ามาที่ Facebook แล้วก็กดไปที่ขีด3ขีดด้านบนขวามือตรงนี้นะคะกดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้ามาแล้วก็เลื่อนนะคะเลื่อนขึ้นด้านบนเพื่อลงมาดูด้านล่างนะคะแล้วก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะกดเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาแล้วก็ไปต่อที่การตั้งค่าเลยนะคะกดไปเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบนนะคะเพื่อลงมาดูด้านล่าง นี่นะคะ มันจะมีโพสต์สาธารณะตรงนี้นะคะอย่างของใครที่ไม่มีโพสต์สาธารณะไม่มีคำว่าโพสต์สาธารณะตรงนี้นะคะ ก็คือวิธีการเปิดโพสต์สาธารณะตรงนี้ก็คือกดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะตรงนี้ตรงการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะกดเข้าไปเลยค่ะตรงนี้นะคะกดเลยค่ะ นี่นะคะพอเรากดเข้ามาแล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบนนะคะเพื่อมาดูด้านล่างนี่นะคะเรามาดูกันที่หัวข้อนี้นะคะกิจกรรมของคุณนี่นะคะตรงนี้นะคะ เลื่อนมาดู ตรงนี้นะคะ นี่นะคะเรามาดูตรงนี้กันนะคะเรามาดูตรงนี้ ถ้าเกิดว่าคนที่คำว่าโพสต์สาธารณะไม่ขึ้นมันจะมีอีกแถบหนึ่งตรงนี้นะคะตรงกึ่งกลางระหว่างคำว่าจำกัดว่าใครบ้างที่สามารถเห็นโพสต์ในอดีตกับใครบ้างที่สามารถเห็นผู้คนในเพจและรายการที่คุณติดตามตรงนี้นะคะมันจะมีอีกแถบหนึ่งโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะคะเราก็กดเข้าไปที่แถบนี้เลยค่ะแถบที่มันโชว์ขึ้นมากึ่งกลางระหว่างตรงนี้นะคะกดเข้าไปเลยแล้วมันจะเป็นการเปิดโพสต์สาธารณะให้เราค่ะพอเรากดเข้าไปแล้วเปิดโพสต์สาธารณะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ นี่นะคะ ถ้าเรากดเข้าไปตรงแท็บที่พี่ชมบอกเมื่อกี้นะคะ ของพี่ชมแท็บนั้นมันจะไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าของพี่ชมมีคำว่าโพสต์สาธารณะอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่โพสต์สาธารณะไม่โชว์ขึ้นแบบนี้ มันก็จะมีแท็บตรงนั้นให้เรากดเข้าไปนะคะ พอเรากดเข้าไป เดี๋ยวโพสต์สาธารณะตรงนี้มันก็จะโชว์ขึ้นมาค่ะ พอโพสต์สาธารณะอย่างนี้โชว์ขึ้นมาแล้ว เราก็ไปต่อที่กดเข้าไปที่โพสต์สาธารณะตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอกดเข้าไปแล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ คำว่าเพื่อนกับคำว่าสาธารณะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็กดติ๊กไปที่คำว่าสาธารณะเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ใครที่ดูผู้ติดตามของคุณบนไทม์ไลน์ของคุณได้บ้างนี่นะคะ เราก็กดเลือกสาธารณะไปเลยค่ะ นี่นะคะ กดติ๊กสาธารณะแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็เลือกสาธารณะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้กดเลือกสาธารณะติ๊กไปเลยค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็ติ๊กคำว่าสาธารณะเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ กดให้เป็นสาธารณะให้หมดเลยค่ะ พอเรากดเป็นสาธารณะหมดแล้วแบบนี้นะคะ เราก็ไปต่อขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ก็กดย้อนกลับเลยนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ กดย้อนกลับไปเลย นี่นะคะ ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาแล้วก็เราก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของเราเลยนะคะ กดเข้าไปเลย นี่ค่ะ กดเข้ามาที่โปรไฟล์นะคะ กดเข้ามาที่โปรไฟล์เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่าง เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะนะคะ ตรงนี้กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนมาดูด้านล่าง เสร็จแล้วตรงคำว่ารายละเอียดตรงนี้นะคะ รายละเอียดตรงนี้แล้ว ให้เรากดเข้าไปที่คำว่าแก้ไขตรงนี้เลยค่ะคำว่าแก้ไขนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอเรากดเข้ามาก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะคะ เลื่อนขึ้นด้านบนเพื่อมาดูด้านล่าง มันจะมี ตรงนี้นะคะ มันจะมีผู้ติดตามอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้พี่ชมบอกก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่มีผู้ติดตาม คำว่าผู้ติดตามแล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้มันจะยังไม่มีโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ มันจะไม่มีโชว์ขึ้นมาเลย ตอนนี้ Facebook เขามีการอัปเดตใหม่ เราจะไม่สามารถเอา Facebook ของตัวเองอีกอันหนึ่งสมมติว่าเรามีเฟซอยู่2อัน 3 อัน เราจะใช้ Facebook ของเราเองอีกอัน เพื่อมากดติดตามเฟซนี้ที่เราจะเปิดยอดผู้ติดตามนี่นะคะ เราทำแบบนั้นยอดผู้ติดตามก็จะไม่โชว์ขึ้นค่ะตอนนี้นะคะ คือพี่ชมเคยช่วยน้องคนหนึ่งแก้ไขวิธีนี้เหมือนกันค่ะ คือเขาใช้เฟซของเขากดติดตามแล้วนะคะ แต่ยอดผู้ติดตามก็ยังไม่โชว์ขึ้นให้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้คนที่ Facebook ของเพื่อนเราหรือว่า Facebook ของคนอื่น ที่ไม่ใช่ Facebook ของเราเองอะค่ะ เข้ามากดติดตามเราอย่างน้อย1คนก่อนนะคะ มันถึงจะมีคำว่าผู้ติดตามโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะคะ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องให้คนอื่นที่ไม่ใช่ Facebook ของเราเอง เพราะตอนนี้ไม่แน่ใจ Facebook เขามีการอัปเดตใหม่ แล้วก็อาจจะมีการตรวจสอบว่าคนที่มากดติดตามนั้นใช่ เป็น Facebook ของเราเองไหม เป็นเราเองหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นเพื่อนของเรามากดติดตาม แล้วมันก็จะมียอดผู้ติดตามโชว์ขึ้นแบบนี้นะคะ พอเราเลื่อนมาเจอแบบนี้ มียอดผู้ติดตามแบบนี้ ก็ให้เราติ๊กไปที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมตรงหน้าคำว่ามีผู้ติดตามตรงนี้นะคะ ติ๊กไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราติ๊กไปเสร็จเรียบร้อย เราก็กดคำว่าบันทึกตรงนี้นะคะคำว่าบันทึกกดไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดบันทึกเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปดูนะคะ ยอดผู้ติดตามของเราโชว์ขึ้นหรือยัง นี่นะคะ เห็นไหมคะ ยอดผู้ติดตามของพี่ชมก็โชว์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าของใครไม่มีคำว่าโพสต์สาธารณะก็สามารถเข้าไปกดที่ลิงก์ที่พี่ชมบอก มันจะมีอยู่ตรงช่องว่างระหว่างตรงนั้นนะคะ ถ้าใครไม่มีคำว่าโพสต์สาธารณะ มันจะมีอีกแท็บหนึ่งโชว์ให้เราเพื่อให้เรากดเปิดโพสต์สาธารณะ พอเราเปิดโพสต์สาธารณะเรียบร้อยเราก็เข้าไปที่โพสต์สาธารณะไปกดติ๊กทุกอย่างให้เป็นสาธารณะให้หมด แล้วเราก็มาที่โปรไฟล์ของเรามาทำตามขั้นตอนที่พี่ชมบอก ถ้าของใครกดเข้าไปแล้ว ยังไม่มียอดผู้ติดตามโชว์ขึ้นให้เราเห็นเลย เราก็ให้เพื่อนของเรามากดติดตามเราก่อนนะคะ อย่างน้อย1คน แล้วหลังจากนั้นยอดผู้ติดตามก็จะโชว์ขึ้นมาให้เรา แล้วเราก็ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมคำว่ามีผู้ติดตามนะคะ เราก็กดบันทึก พอเรากดบันทึกยอดผู้ติดตามของเราก็จะโชว์ขึ้นมาที่หน้าไทม์ไลน์ของเราแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับวิธีการเปิดโพสต์สาธารณะ แล้วค่อยมาเปิดยอดผู้ติดตามบน Facebook ของเรานะคะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ